นึกไปนึกมาเฮ้ยที่รักเธอเนี่ยไม่น่าทำงานออฟฟิศเลย เปื้อนเปื้อนสีเปื้อะเสื้อผ้านะคะหลายคนทำให้เมียสบายอยู่เป็นคุณนาย เออจริงอันนี้คือความเมียฝรั่งปากเป็นเหตุ
จริงนะคะ
อี พี สี่ พี่น้องคะวันนี้วันที่หกนะคะสวัสดีค่ะวันที่หกมีนาคมเนาะเสาร์อาทิตย์ช่างก็ไม่ทำงานนะคะพี่น้องคะอืมเมื่อวานนี้ช่างมาก่อนที่ยายจ๋าจะออกไปทำงานเขามาตั้งนั่นร้านข้างหลังนะคะยายจ๋าก็ได้คุยกับเขาเนาะเออทีนี้เราก็ ถามเขาต่อว่า ในโรงรถของเราเนี่ยเราจะทำห้อง ให้ลูกถูกไหมก็ต่อคานนะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปคำนวณราคานั่นนี่ยายจ๋าก็เลยถามว่าอย่าแพงมากนะให้เปอร์เซ็นต์พิเศษฉันหน่อยเขาก็หัวเราะเงินฉันหมดแล้วนะคะ <laughs> เอ้า ช่างนะ ช่างนะคะเขาบอกว่าเอ้า ไปเก็บเลยเดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาพนาเออฉันกำลังจะไปขัดส้วมเอาเงินอยู่เนี่ยเขาก็หัวเราะนะคะเมื่อวานก่อนออกไปจากทำงานเนาะวันนี้วันอาทิตย์ไม่เห็นหน้านะ ช่างเมืองนอก เออเมืองไทยเรานะคะเขาทำ โอ ที เนาะเขาทำ โอ ที เตลิดเตลยนะช่างเมืองนอกเจ็ดโมงครึ่งมาถึงตรงนี้นะคะสี่โมงครึ่งเลิก เก็บเครื่องนะจอดทิ้งไว้แต่ไอ้เคนเนาะรถเคนอยู่หน้าบ้านนะคะช่วงหน้าบ้านนี่เขาก็รื้อออกหมดละเหลือไม้อะไรเขาก็ตี เทียบกับเขาเรียกอะไรอะผ้ายางเนาะอืมหลังจากนั้นเขาก็จะเอา กระเบื้องมาทับนะคะหมดแล้วเนาะทั้งแถบเลยตอนนี้ก็เดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้เขาก็จะมาลุยข้างหลังเนาะอีกทีนะคะคุยกันแล้วก็ขำนึกไปนึกมาเฮ้ยที่รักเธอเนี่ยไม่น่าทำงานออฟฟิศเลย <laughs> สาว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 ๆนะคะอย่าดูถูกงานกรรมกรเมืองนอกเนาะอ่าเพราะถ้าใครจบช่างเนี่ย จบเทคนิคจบช่างปูนช่างไม้ช่างกระเบื้องก็ตามนะคะพี่น้องคะ อ่าเขาทำงานบริษัทเป็นเงินเดือนประจำอันนี้ยายจ๋ามีเพื่อนที่มีสามีเป็นช่างไม้เออทำได้ทุกอย่างว่างั้นนะคะเวลาจันทร์ถึงศุกร์เขาทำงานพิเศษเสาร์อาทิตย์เข้าไปหลอยเหมานะคะเหมาเองอืมมีเปอร์เซ็นต์ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเองเขาได้เงินดีมากๆเขามีเงินให้เมียได้มากๆนะคะอันนี้คือความจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ เราจะเจอคนที่รักเราให้เราได้ไหมนะคะบางคนเหนื่อยงานหนักงานอาจจะงี่เง่า อ่านะคะนั่นคือบุญวาสนาของแต่ละคนแต่เรื่องงาน นะ ถ้าไม่เปรียบเทียบกับเจ้าของบริษัทหรือคนรวยถูกไหม อ่าสามียายจ๋าเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศมนุษย์เงินเดือน ได้เท่าไหร่เท่านั้นตามอัตรานะคะขั้นต่ำหรือว่าพื้นฐานของเขาแต่ช่างรับเหมา เนาะช่างไม้นะคะ <laughs> เขาได้เงินดีวันศุกร์เหมือนกับช่วงเทศกาลอะพูดอย่างนี้ช่วงช่วงเทศกาลนะคะ บ้านโดนงัด อืมเขาโทรไปหาช่างเลยว่าเข้าบ้านไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเนี่ยถ้าเรียกเขามาในตอนกลางคืนเพื่อที่จะให้มาทำเนี่ยมันก็คือเป็นอะไรที่เราต้องจ่ายเองถูกไหม อ่า ด่วนนะแบบด่วนๆน่ะเขาตีราคาเลยเขาร้องเลยว่าห้าร้อยอย่างเงี้ยอันนี้เปรียบเทียบนะคะสามร้อยอย่างเงี้ยเราต้องจ่ายทันทีนะคะพี่น้องคะ จริงๆเออบันไดแค่บันไดโค้งเนี่ยตีลงมาแล้วนะสองแสนเออแค่ทำบันไดเนี่ยโอเคไหมเขาอะไรเขานะคะถ้าตีเป็นไทยเนาะโอ้ยอยากเอาพี่น้องมาทำงานนะ <laughs> ถ้าเอามาได้เนาะเออช่างไม้ ช่างไม้ช่างกระเบื้องหรือช่างอะไรก็แล้วแต่ทางบ้านเราเนี่ยถ้ามาอยู่ตรงนี้น่ะเป็นเงินเป็นทองเลยนะแต่เพียงแค่ว่าการทำงานที่นี่มันก็ไปตามระบบคือเราต้องมีการอยู่ที่นี่เป็นมีพาสปอร์ตมีอะไรที่เสียภาษีใช่ไหมการมาเที่ยว สองสาม เดือนอาจจะมาหลอยช่วยข้างในได้แต่ชนิดที่ว่าจะไปหางานทำไม่ได้นะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งเนาะเลือกสามีฝรั่ง อย่านะคะอย่ามองว่าผัวฝรั่งแต่งตัวปนๆเออ เปื้อนๆสีเปื้อะเสื้อผ้านะคะหลายคนทำให้เมียสบายอยู่เป็นคุณนาย เออจริงอันนี้คือความจริงนะคะเออหลายคนอาจจะโหเมืองไทยมองกรรมกร ช่างเหรอนะแต่เมืองนอกไม่ใช่นะคะไม่ว่างานอะไรที่นี่มีค่าแม้กระทั่งคนเก็บขยะ ของหลวง นะ เออคนทำงานหลวงเนี่ยเก็บขยะข้างทางที่เข็นรถขยะหรือว่าตามรถไอ้เก็บขยะตามบ้านเนี่ยนะคะอย่าดูถูกเขาเด็ดขาด เขาเงินดีนะคะสวัสดิการดี อ่าหลายสิ่งหลายอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะคะกับบ้านเรา เนาะนั่นคือความจริงในต่างแดนกับสวัสดิการที่เขามีดูแลคนทำงานนะ เนาะและช่างเนี่ยเป็นคิวเลยนะยิ่งฝีมือดีเฮ้ยออฟฟิศอะไรก็รอแค่เงินเดือนออกรอโบนัสรอรอ เงิน holiday เท่านั้นเองนะคะไม่มีซิกมีแช็กเนาะสามีบอกอ้าวงั้นก็หาเอาดิ <laughs> จีบเอาก่อนนะ <laughs> ก็หยอกกันนะก็ขำทำไมยูไม่ทำช่าง <laughs> จริงๆอันนี้พูดจริงๆนะพูดถึงพี่นิกเนาะพูดถึงที่แกบอกว่าแกอยู่คนเดียวแล้วช่างประปาเนี่ยแพงไม่ว่าช่างอะไรทางนั้นนะครั้งที่แล้ว ยายจ๋าไอเขาเรียกว่าเขาเรียกเครื่องทำความร้อนนะเสีย ถูกไหมแล้วมันอยู่มานานเนาะอ่าไม่เคยเปลี่ยนห้าสิบกว่าปีใช่ไหมอันนั้นก็ไม่ใช่น้อยเลยนะราคา หนึ่งซื้อเครื่องของมันก็เกือบหมื่นละ ช่างที่มาเนี่ยเขาจะตีราคาเป๊ะมาเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ นะคะอืม สามีออฟฟิศเนี่ยบอกเลยว่าต้องจ่ายอย่างเดียวโชคดีโอเคเล็กๆน้อยๆในส่วนที่เขาอยากทำก็คือการยัดไส้ออนซิลาซี่ก็คือฟองน้ำอ่ะเออใต้หลังคาอันนั้นเขาทำได้นะคะ เออเขาทำได้เสียดายและทีนี้อ่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือเราเริ่มเปลี่ยนหลังคาเราจะทำห้องใช่ไหมอ่าเราจะต่อบ้านเออมันก็จะเป็นเงินทางนั้นเลยนะคะและสิ่งเหล่านี้ยายจ๋าต้องรับผิดชอบเนาะเพราะว่าสามีอ่ะอืมเขาไม่ได้มีเงินเก็บมากมายเพราะเขาจ่ายทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นซื้อบ้านเนาะแล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนที่ยายจ๋าไม่ได้ช่วยใช่ไหมแต่คำพูดของเราพูดกับเขาเสมอว่า เวลาทำบ้านเงินฉันไม่ได้เก็บไปไหนเวลาทำบ้านเราก็เอามาทำนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเขาเรียกว่าเริ่มต้นอืมปากเป็นเหตุนะพอถึงเวลาจ่ายนี่เครียดสุดๆเด้อ่าแต่ก็ภูมิใจนะคะและอีกจุดหนึ่งยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนเลยว่าเนาะทุกคนเนี่ย อ่าตัวยายจ๋าเองเนี่ยต้องย้อนให้ให้ตัวเองนะคะว่า คำแม่สอน เราเป็นคนจนอ่า เราต้องรู้จักเก็บ นะคะเก็บน้อยก็ให้เก็บอืมอันเนี้ยอยู่ในหัวใจจริงๆเชื่อไหมอะตอนอยู่กับพ่อของลูกเมืองไทยอะยายจ๋า มีกระเป๋าทำงานใช่ไหมเจาะตูดนะคะสามีไม่รู้หรอกอืมเจาะตูดหยอดธนาคารเดือนละพันเสียบไว้ใต้ตูดกระเป๋า ก็จะเป็นคนที่คือพูดตรงๆเลยว่าถึงจะจนแต่เงินไม่ขาดมือยายจ๋าพูดได้เต็มปากเลยว่ายายจ๋า ไม่เคยบอกตัวเองว่า ไม่มีเงินกินอ่าไม่เคยมีเงินขาดมืออย่างน้อยร้อยสองร้อยสามร้อยนี่ก็เงินของฉันแล้วว่าเออแต่ถ้าไม่เปรียบเทียบนะไม่เปรียบเทียบกับคนที่เคยมีเป็นแสนเป็นล้านถูกไหม อ่าเราแม่จะบอกเลยว่าเธอต้องรู้จักเก็บนะก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสาม นะอะไรประมาณเนี้ยเออมี มีแหวนสลึงหนึ่งอ่ามีตังสักห้าร้อยอยู่อีกมุมหนึ่งให้มันลืมแต่เวลาลำบากไอ้ส่วนเหล่านี้มันจะมาช่วยเหลือเราเราก็จะสะสมแบบนี้มานะคะจนปัจจุบันวางแผนหลายเรื่องราวในมุมที่คำแม่สอน อันเนี้ยจริงๆเชื่อเชื่อในความรู้สึกที่ว่า เราปลูกฝังมายังไงเราจะได้อย่างนั้นนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ได้ทุกคนแต่ตัวยายจ๋าเป็นอย่างนั้นจริงๆนึกถึงคำแม่สอนเนาะสองปีสามปีมาเนี่ยเราก็สบายใจมาเยอะหลายเรื่องราวนะคะในส่วนการเงินเงินทองทองเนาะนะ มันก็ ทำให้เรานึกถึงสิ่งที่แม่ปลูกฝังเรามาถึงแม้เราจะยากจนถ้ารู้จักเก็บกรรมรู้จักอยู่เป็นนะเราก็จะย่อมสบายขึ้นคนเราอ่ะเคยลำบากมาแล้วอ่าถ้าเราไม่วางแผนไว้ยามแก่ นะอ่าในวันข้างหน้าใครล่ะจะมาช่วยเหลือเราอันเนี้ยในความรู้สึกยายจ๋าคิดไว้เสมอว่าตัวยายจ๋าต้องเอาตัวเองให้รอดเคยอย่างนะเคยอย่างนะเคยพูดกับน้องอืมเคยคุยกับแม่ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าชีวิตฉันนะไปไม่รอดหรือกลับมาหรือยังไงอ่ะพวกเธอจะทำยังไงอ่าตัวยายจ๋าเป็นคนช่างพูดเออประมาณนั้นนกแก้วนะคะบางทีพูดไปเจ็บเองนะอ่าน้องบอกว่าเออไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวขายรถซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับมาบ้านเราปะนะแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะอย่างแม่ก็เช่นกันพ่อเนี่ยตอนที่แกยังไม่ตายแกจะพูดเสมอเหนื่อยนักกลับบ้านเราลูกอืมมีเกลือกินเกลือ มึงจะดิ้นรนอะไรนักหนานะคะเนาะคำพูดทุกครั้ง ที่ถึงแม้แกจะเมาก็ตามคำพูดเนี้ยจะปลุกให้เรานะคะแต่เราก็ปลื้มเนาะนั่นน่ะเป็นพลังที่ทำให้เรารู้สึกอยากให้อยากทำอยากดีนะคะเนาะแล้วก็เก็บกรรมให้กับตัวเองเสมอมาจนถึงวันนี้พูดได้ด้วยความเต็มใจเลยนะว่าต้องขอบคุณ แนวสอนของพ่อแม่ถึงแม้พ่อจะเป็นคนพูดไม่เพราะเออยามเมาก็โวกวากในความรู้สึก <laughs> สู้กันมานะคะแต่คิดถึงเพราะทุกคำ ที่พ่อแม่สอนยายจ๋าเป็นสาวยายจ๋าเป็นคนเถียงนะ เป็นคนเถียงพ่อแม่เหมือนเด็กอะรำคาญอะแต่ทุกถ้อยคำ ยายจ๋าเอามาคิดและทำตามทุกอย่าง นะคะต้องขอบคุณเนาะขอบคุณและภูมิใจที่ได้เป็นลูกพ่อกับแม่ นะคะถึงแม้พ่อแม่ไม่ได้มีอะไรให้กับเราแต่พ่อแม่ปลูกฝังให้เรารู้จักคิดจะเก็บจะกำ เราเกิดมาจน อันนั้นน่ะเป็นแรงพลังและแรงผลักดันให้เรามีพลังที่จะทำจะสู้นะคะไม่ใช่คำที่จะเหยียบย่ำตัวเองพี่น้องคะเกิดมาจากไหนไม่สำคัญอืมถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ปลายทางหรือชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกเราต้องเลือกเราต้องทำเพื่อตัวเอง นะคะเพื่อตัวเองแล้วยิ่งเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวพี่น้องในมุมที่เราทำได้จงเอาตรงนั้นมาเป็นพลังให้กับตัวเอง และอีกหนึ่งข้อใหญ่ๆเลยอยากบอกทุกคนว่าอย่าคิด อย่าหวัง ว่าเราคนเดียวเนี่ย จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ ย้อนมองซิวันนี้เราทำเรามีความสุขไหมถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่า เราได้พลังเราภูมิใจนะคะยายจ๋าภูมิใจที่ได้ดูแลครอบครัว ยายจ๋าขอบคุณนะพระเจ้าที่ทำให้ยายจ๋าได้เป็นผู้ให้ นะ ได้ช่วยเหลือแล้วก็ได้คำแนะนำจากพ่อแม่แล้วก็ได้สิ่งที่พี่น้องอ่ายอมรับในสิ่งที่ยายจ๋าเป็นยายจ๋าให้ อ่านี่คือพลังหนึ่งแต่หลายๆคนอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่ได้ในตรงนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรา เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกคนเขาไม่รู้หรอกว่าเราเจออะไรทุกคนเขาไม่รู้หรอกเราคิดแค่ว่าเฮ้ยเธอเมียฝรั่งเธอทำงานเธอได้เงินกว่าใช่ไหม อ่าเธอให้ได้เธอไม่ลำบากเธอมีผัวฝรั่ง คำเหล่านี้มันเป็นความคิดที่เขาคิดเผินๆอ่าแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่อธิบายและบอกกับเขาออกไปตรงๆตัวยายจ๋าตัวนี้จะไม่มีเกณฑ์อยู่ในความคิดของครอบครัวเพราะยายจ๋าบอกเลยว่ายายจ๋าแต่งงานกับฝรั่งเพื่อที่จะมาทำงานนะคะและสิ่งที่แรกๆห้าปีเนี่ยยายจ๋าทุ่มเทเต็มที่นะคะหลังจากห้าปีเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็คำพูดของพ่อแม่ด้วยเราก็มาเก็บกำให้กับตัวเองปีละเล็กละน้อยสะสมคืออย่าให้ตัวเองลำบาก ถ้าเมื่อไหร่เราทำแล้วเรายังเหลือให้กับตัวเองอ่า ไม่เดียวดายในหัวใจจนเกินไป แล้วก็หวังว่าถ้าฉันลำบากอ่ะอู้ไม่เป็นไรให้พี่น้องไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องมาช่วยเรา อย่าหวังและอย่าคิดคำนี้โดยเด็ดขาดนะ ต้องมีส่วนที่เป็นของเรา คิดถึงตัวเองก่อนถ้าเราคิดว่าเราเป็นเรือสำเภา ถึงมีน้อยก็ให้มีแต่หลายปีเข้ามันก็สะสมแน่นหนา สุดท้ายพอเราวางและเข้าใจความอยากของครอบครัวเราก็ถอยหลังออกด้วยตัวเราหยุดด้วยตัวเองคำพูดมันอาจจะมีกระแทกกระทั่งอืมคำสิ่งที่เขาต้องการมันธรรมดาที่เขาจะพรั่งพรูออกมานะคะของทุกๆคนเลยอะ เออมันเป็นความหวังของเขาเขาต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง นะคะเขาต้องทำและสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองถ้าเราเริ่มต้น สร้างรากฐานหรือเริ่มต้นช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ นะคะ เขาอยากได้รถเราซื้อรถเขาอยากได้บ้านเราทำบ้านทำได้เหรอ นะคนที่ตายคือเราอืม เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องถอยหลังนะคะสาวๆขาถอยหลังนะขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณสามีเนาะที่ทำให้ยายจ๋ามีวันนี้นะคะแล้ววันนี้สามีก็ในหนึ่งรอบเนาะอยู่ด้วยกันมาเข้าปีที่ยี่สิบสามีก็พูดขอบคุณได้เต็มปากเต็มคำว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอ นะคะ เพราะสิ่งที่เราทำ ฉันรักเธอฉันรู้ว่าเธอรักครอบครัวและครอบครัวของเธอก็คือครอบครัวของฉันนี่คือคำพูดของสามีเนี่ยยังถามเลยน้องขายผักเป็นยังไงบ้างน้องที่ทำงานภูเก็ตเป็นยังไงบ้างคำพูดเขาถามหาตลอดอืมการหยิบยื่นช่วยเหลือไม่เดือดร้อนตัวเองอ่ะยังไงมันก็ไม่ทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อนนะคือของเรากับสามีฝรั่งนะคะ เนาะหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราทำพอดี ตัวเราก็มีความสุขสามีก็ไม่รังเกียจครอบครัวของเรา นะคะ คิดให้ดีอย่าคิด ยกภาระนั้นไปให้ฝรั่งเพียงคนเดียว ถ้า เขาไม่ไหวจริงๆเขาเทขึ้นมาตัวเราจะลำบากถ้ายังไม่มีหลักค้ำประกันเป็นของตัวเองนะคะถ้าเมื่อไหร่เราลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาสู้ เราจะให้ครอบครัวเท่าไหร่เราให้ได้ อย่างที่เราต้องการแต่ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำเพื่อให้คนอื่นมีความสุขแล้วตัวเองลำบากไม่เหลือให้ตัวเองเลยอันนั้น คิดใหม่ทำใหม่ เพราะสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เลย ถ้าถึงทางตันนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะปากเป็นเหตุเนาะแต่ชีวิตเราจะเดินไปได้ด้วยการมีสตินะคะแล้วก็นึกถึงสิ่งที่พ่อแม่เราสอนมาเนาะขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อแม่ที่วางรากฐานนะคะขอบคุณความจนที่ทำให้ยายจ๋าเข้มแข็งและรู้จักเก็บกรรมนะคะขอบคุณสามีที่เป็นพลังและแรงกำลังใจให้ยายจ๋าตลอดมานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องใน YouTube ที่คอยเป็นกำลังใจนะคะคอยคอมเมนต์เพิ่มเติมให้แนวคิด ให้พลังนะคะแล้วก็มาแบ่งแชร์ชีวิตจริงในต่างแดนในคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ